คนโหงวเฮ้งแบบไหนกำลังดวงขึ้น นะครับ 1. ดูที่สีหน้านะฮะคนที่ดวงขึ้นสีหน้าเขาจะดูแบบผ่องใส ดูแล้วสดใสเป็นธรรมชาติ ดูตอนที่ไม่ได้แต่งหน้านะครับ ไม่เอาตอนที่แต่งหน้าไปแล้วนะครับ ข้อ 2 ดูที่แววตา แววตานะฮะคนที่ดวงขึ้นแววตาของเขาจะดูแบบเปล่งปลั่งใสสะอาด ตาขาวตาดำตัดกันอย่างชัดเจน ดูแบบมีความสุขเหมือนมีความหวัง นะครับ ทีนี้คุณลงไปเช็คดูที่หน้ากระจกนะฮะต้องล้างหน้าดีๆก่อนนะครับ ดูหน้าตัวเองดีๆว่ามันผ่องใสแบบธรรมชาติหรือเปล่า แววตาแจ่มใสหรือเปล่า ถ้าครบทั้งสองข้อแสดงว่าคุณ ดวงกำลังขึ้นนะครับ อย่าทำอะไรรีบทำเลยครับ